ถ้าเพิ่งไว้ได้เดี๋ยวไปพาเขา
อืม
จับภาพ
อ้าวพี่เปียกจะไปไหนเนี่ย
เอา
ฮะ ไปทางไหนเนี่ย
เอาก็
เดี๋ยว
เขียนป้ายเขาบอกว่า เป็นทางมอเตอร์เวย์ M6 เนาะเราก็จะลองใช้ดูว่าเป็นยังไง
โอ้ยเดี๋ยวก็หลงหรอก
เราไม่เคย จะหลงได้ยังไงเขามีป้ายมีอะไรบอกอยู่
เรายังไม่เคยมา
ก็ไม่เคยมาก็ต้องลอง
โอ้ยอีกแก
อะไรไม่เคยก็ต้องลองดิ
แล้วลองแล้วหลงแล้วทำไงเนี่ยหลงไม่ถูกนะ
เออ เออนะเห็นเขาบอกว่าไปลงแถวปากช่อง
เหรอ
นี่แหละเอ
โอ้โห
อว่ามันเป็นยังไงดูดิมันจะวิ่งสะดวกสบายไหม
เออ
ถ้าหลงก็หาที่ออกก็แค่นั้นเองมันยุ่งยากตรงไหนเนี่ย
แล้วมันมีที่ออกป่ะก็ไม่รู้
เออเนาะเราก็ไม่เคยมาเนาะ
เออ
กลัวไม่มีที่ออกหรือกลัวเสียเงิน
เอาอีกแก
กลัวเสียค่าทางด่วนหรือเปล่า
เหรอ หูก็จ่ายทุกทีแหมถ้ากลัวคงไม่ขึ้นนั่งมาหรอกมั้งเนี่ย
เอ
แหม
อแต่ตรงนี้เขาบอกยังไม่เสียค่าทางด่วนเขายังไม่เปิดเก็บแต่เขาเปิดให้ใช้ก่อน
มันก็คงต้องเสียบ้างแหล้วพี่เปียกเอ้ย
ไม่หรอกลองดูดูที่ว่าจะเสียไม่เสีย
เออดูกัน ไม่จะได้บอก FC ไง ว่าเออมาทางนี้ได้ไงไงเราดูก่อน นี่คือมาดูลาดราวให้
ไม่ใช่บางคนก็อาจจะรู้นะบางคนอาจจะเคยใช้บางคนอาจจะไม่เคยใช้แต่นี้เราไหนๆเราก็พามาแล้วเราจะแนะนำคนที่ไม่เคยใช้ให้ขึ้นยังไงนี่เราขับรถมาจากปะทายนะ
ใช่ อ่า อืม
ขับมาจากปะทายเส้นที่ว่าเลี่ยงเมืองโคราชขอนแก่นนั่นแหละ
อืม
ตอนนี้พอมาก็ มาถึงอยู่ช่วงหนึ่งก็จะเขียนบอกว่า ใช้สุด ไป M6 เนาะมอเตอร์เวย์ M6
อืม
โคราช
อืม
สระบุรี
อ่า
ใช่ มันตัดไป
เดี๋ยวเราก็ลองดูแล้วกัน
เอ๊ะ โคราชปากช่องแล้วก็สระบุรีแล้วก็หินกอง
เออแล้วเราลองดูแล้วกันว่าไปถึงไหนกัน เขาบอกว่าตรงอย่างเดียวเลยไม่ใช่เหรอพี่เปียก
ใช่ผมก็ตรงอย่างเดียวแหละแต่ตอนนี้ก็ ไปเรื่อยแหละแต่ตรงนี้มันเป็นไอ้นั่นนะก็คือว่า กำหนดความเร็วนะ
อืม
ก็อยู่ที่ประมาณเขากำหนดไว้ประมาณ80นะ
อืม
ก็คือว่าดูแล้วรถมันโล่งอย่างเงี้ยแทบไม่มีรถวิ่งอย่างเงี้ย
อืม
ยังไงมัน80เป็นไปไม่ได้หรอก ใช่ไหม
<laughs> เขาบอกว่า
อย่างต้องมี 100ถึง120แต่รถเราเนี่ยก็ไม่เกิน80แล้วแหละเพราะรถเรารถมันก็
อืม
ไม่กล้าขับเร็วไง
ขับแบบ อ่าขับแบบไม่รีบร้อนไง
ใช่เพราะน้องเราก็นั่งอยู่ข้างหลัง
เออ
ไม่ได้นั่งข้างหลังแหละนอนอยู่ข้างหลังเพราะรถเรามันเป็นรถทำที่นอนไง
ใช่ แคมปิ้งแคมปิ้ง
ใช่พอกลับมาจากบ้านน้องเขาก็ขอมาด้วยเขาก็โอ้นอนมาสบายเลยนอนเล่นโทรศัพท์แอร์เย็นๆสองคนผัวเมียเขา
อืม เออ เออ
เราก็อยากจะ ถ่ายให้ดูนะแต่น้องบอกว่ากับแฟนก็บอกไม่อยากออกกล้อง
อืม
เราก็เลยไม่ถ่าย
เนี่ยเขาบอกตรงอย่างเดียว ยาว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  <laughs> ร้องเพลงว่ายาวยาวยาว ไม่รู้ไปถึงไหนนะ เขาบอกตรงอย่างเดียวจ้า
ตอนนี้ก็มีแต่รถเล็กวิ่งนะรถใหญ่ก็จะไม่วิ่งนะ แต่รถใหญ่ที่ผ่านมาที่เห็นวิ่งกินน่าจะเป็นรถที่เขาก่อสร้างถนนนี่แหละ เพราะถนนเนี่ยยังไม่เสร็จดีหรอกก็คือว่ายังมีบางช่วงเข้าตรงทางด่วนบ้างแล้วก็ออกคู่ขนานบ้าง
ใช่ใช่ อืมอืม
นี่ตรงนี้ก็ให้ออกคู่ขนาน มีหลายจุดที่ให้ออกคู่ขนานตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาให้ออก
อืมเราต้องดูดีๆนะ
แล้วก็
มีแต่น้ำ
วิ่งไปสักพักหนึ่ง
ดูวันไหน
เขาจะมีให้เราวิ่งอย่างนี้ไปไกลแค่ไหนเราก็ไม่รู้
อืมต้องดูป้ายด้วยนะว่าไปถึงไหนตรงไหนบ้าง
ใช่
เดินคอที่หน่อย
ต้องสังเกตเนี่ยเวลาขับ
เมื่อนั้น
เพราะเราเพิ่งมาเป็นครั้งแรก
องศา
และอย่างเราก็ไม่กล้าขับเร็วไงกลัวแบบว่าเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาผิด
ใช่
มันจะ ลำบาก
ใช่ เพราะเส้นนี้เรายังไม่เคยมา
แต่ก็เขาบอกว่า มีทางออกทางนะที่ว่าขึ้นจากนู้นมาออกอีกทีก็ตรง นั้นออกเป็นอะไรนะ เราผ่านมาแล้วเราลืม
อืม
ขามสแกขามสแกสอหรือสามขามสแกแสงอะไรนี่แหละ
เออประมาณนั้นแหละ
เนี่ยพอเราออกมาสักพักเราก็เขาจะมีทางให้เข้าอีกนะเนี่ย
อืม
แต่เราจะไม่เข้าเราขับเลยมาแต่ไม่รู้ว่าข้างหน้ามีทางเข้าหรือเปล่าคงไม่หลงนะ
อืม
คิดว่าภาวนาขอให้มีทางเข้าข้างหน้าอีกทีหนึ่ง
ใช่ เพราะว่า
ว่างั้นนะยุ่งเลย
อืม
ตอนนี้ก็วิ่งกันยาวๆ
บอกแล้วยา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 ว
เฮ้ยแต่ดีนะที่เรามาทางนี้วิ่งสะดวกสบาย ไม่ต้องไปวุ่นวายติดรถอยู่ข้างล่างไง
<laughs> อืม ก็ดีอย่างหนึ่ง ก็เสียอย่างที่ว่าเราไม่เคยมา
ใช่นี่ตรงนี้แล้วก็เข้าแวบเข้ามาตรงทางด่วนอีกรอบแล้วนะ
อืม
ก็มี เนี่ยตรงนี้ก็ออกมาก็เขาจะบอกว่าเป็นจุดพักรถนะ
อืม
ก็คือก็ยังไม่มีอะไรยังไม่เสร็จไม่มีอะไรก็เป็นลานเปล่าๆธรรมดาเราก็คิดว่าจะมีอะไรว่าเราจะแวะถ่ายให้ดูเราก็ไม่ได้แวะเราก็เลยขับผ่านเลยแต่ช่วงหน้าการสงกรานต์เนี่ยเขาอาจจะเอาห้องน้ำมาตั้งให้หรือมีพ่อค้าแม่ขายมาขายของก็ได้นะช่วงเทศกาลไอ้วันสงกรานต์เราเนี่ย
อืม อืม อืมไม่แน่
ใช่เพราะนี่
เราก็ต้องคอยดูกัน
ไอ้นี่ที่เรามาเนี่ยก่อนวันสงกรานต์เนาะ
อืม
ก็เลยเราขึ้นมาเราเลยจะมา
รีวิวให้ดู
รีวิวให้ดูว่าถ้าเกิดเรากลับจาก
ได้ยิน
ภาคอีสานแล้วเนี่ย แนะนำให้ใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์ M6 นี่นะ
อืม ว่าจะได้เปล่า
สะดวกสบายวิ่ง เห็นไหมรถไม่วุ่นวายด้วย
โล่ง
โล่งไม่มีแทบไม่มีรถวิ่งแหละไม่มีรถ
ไม่มีรถมันไม่มีรถเลย
ไม่มีรถเลยมีไม่กี่คันที่วิ่งกับเราเนี่ยสวนกันไปสวนกันมาเนี่ยบางทีเขาก็จอดเราก็แซงเข้ามา
<laughs> ใช่ อ่า
บางทีพอเขาออกตัวรถก็แรงกว่าเขาก็แซงเราแซงกันอยู่เงี้ยไม่กี่คันจำได้อยู่
อืม
จำทะเบียนรถเขาได้ด้วย
อืม
ว่าทะเบียนรถอะไรเนี่ยตอนนี้ก็เข้ามาทางด่วนเต็มๆแล้วนะแต่เราก็พยายามจะมองหาถนนมิตรภาพอยู่นะว่าเขาทำคู่ขนานกันไปไหมเราก็ไม่เห็นนะแต่ไม่รู้เขาตัดมาช่วงไหน
อืม อืม ใช่ เออ ดูดิสวยมากนะ บรรยากาศดูวิวข้างทางไปก่อน นะ พอขับตรงอย่างเดียวอ่ะ
แม่ออ คุยไปเลยก็ได้เพราะขับรถอยู่ต้องใช้สมาธิ
เออ
ไม่ต้องมาชวนดูวิวนะ
ได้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 
เดี๋ยวพ่อมองซ้ายมองขวาการขับรถของสมาธิจะไม่ค่อยดี
เออเอาที่สบายใจ แล้วนี่มันถึงเขื่อนลำตะคองยังนะ
อะไร เฮ้ยถึงเขื่อนลำตะคองก็ต้องเห็นเขื่อนเห็นภูเขาสิ
ใช่
อะไรไม่รู้จักเขื่อนลำตะคองพูดมั่วตัวซั่ว
ไม่ใช่เขาถามว่าถึงหรือยังเฉยๆ
ถ้าถึงก็ต้องเห็นดิ
โอ้ย ถามก็ตอบตรงๆจบ
เอาก็เอา ก็ตอบแล้วไง
<laughs>
ถ้าถึงก็ต้องเห็นสิ
โอเคโอเคโอเคตามนั้นตามนั้น ดูไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน
ดูอะไรอ่ะ
ก็ดูวิวข้างทางอ่ะ
อ๋อชวน FC ดู
ใช่เพราะว่ามันตรงอย่างเดียวอ่ะเราก็มองได้แต่ข้างทางเท่านั้นแหละ
ใครมาตรงนี้เตรียมตัวให้ดีนะ ไม่มีปั๊มไม่มีห้องน้ำ จุดพักรถนะมี นะแล้วก็เตรียมดูน้ำมันในถังรถเราด้วยนะถ้า น้ำมันใกล้หมดเนี่ยอย่าขึ้นมานะไม่มีที่เติมน้ำมันนะเพราะลงอีกทีก็มันน่าจะไกลอยู่นะที่ลงอ่ะ
ยาวเลยแหละ
เราก็ไม่รู้ว่ามันไกลแค่ไหนแต่เขาบอกว่าลงอีกทีก็นู่นเลย เขาปากช่องเลยเขื่อนลำตะคองไปอีกนะที่เขาบอกทางลงอ่ะนะ
อืม อืม ยาวมาก
นี่ก็ตะวันกำลังจะพบกับกำลังแยงสายตาเลย
สวย แยงสายตาแต่พูดถึงว่ามองแล้วมันสว่างไสว สวยงามสองข้างทางอ่ะ แบบว่ามองบางจุดก็สวยจริงๆเลยนะ
สมัยแสดงว่าตอนนี้เราวิ่งโดดเดี่ยวคันเดียวเดียวนะ
อืม
เราดูรถมันน่าจะเยอะกว่านี้หน่อยที่ไหนได้ขึ้นมาสะดวกสบายไม่เสียใจเลยที่หลงเข้ามา
ก็มันเป็นมอเตอร์เวย์ใหม่ไง มันไม่ได้ว่าเพิ่งทำมานาน ใหม่ก็ยังมีคนแบบรู้บ้างไม่รู้บ้างไง
เนี่ยครับ รู้นี่เขามีป้ายตลอดบอกทางตลอดอยู่
อืม
ถ้าให้หลงไม่หลงหรอกเพราะป้ายเขาเยอะ
อืม
เราก็วิ่งตามป้ายเขา
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงการเรื่องการหลงหรอก
บอกขับมานานแล้วไม่หลงแล้ว
โอ้หลงไม่น่ากลัวหรอกประเทศไทยทางมันเชื่อมไปเชื่อมกันมาได้หลงก็คงใช้เวลาไม่นานหรอก เดี๋ยวก็หาทางวนกลับเข้ามาใหม่อยู่ดีแหละ
ใช่ แหม คนไทยใจดีอยู่แล้วหลงก็ถามเขาสิ
ใช่ยิ่ งหน้าเทศกาลสงกรานต์อย่างนี้นะ
อืม
ถ้าหลงมาแล้วก็ ไม่น่าหลงหรอกรถ
อืม
สงกรานต์ขึ้นเยอะแล้วก็ดูเพื่อนๆเขาไปตามเพื่อนๆเขาแหละ
ใช่
ป้ายบอกทางก็ยังมีมาตลอดที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็มีป้ายไม่เห็นเหรอ
อืม
เนี่ยก็อีกป้ายหนึ่ง
ยาวยาวยาว อืม ดูเด็สวยดูนะเนี่ยถ้ามีป้ายบอกทางเราก็ไม่หลงหรอก มองวิวข้างทางไปก่อนนะคะ FC อ๋อเขาบอกให้ขับยิงยาวเลย ยาวยาว <laughs> แล้วก็ยาวไป นี่ คนขับรถก็ขับไป คนดูวิวก็ดูไป บอกสิถึงก็ช่าง
อ้าวแม่อถ่ายกล้องอยู่เนี่ย
ใช่ ไม่ถึงก็ช่าง
ฮะ ถ่ายกล้องอัดกล้องอยู่เหรอ
<laughs> ใช่
อ้าวคนนึกว่าไม่ได้ถ่ายนึกว่าเลิกถ่ายไปตั้งนานละ
อ้าว ให้ดูวิวไง บอกเพื่อน FC ดูวิวข้างทาง เผื่อเพื่อนๆอยากจะขึ้น แบบว่าถ้ามาผ่านแถวนี้อยากจะมาขึ้นมอเตอร์เวย์แถวนี้ก็สะดวกสบาย
เนี่ยตอนนี้เริ่มจะเข้าเขื่อนลำตะคองแล้วเห็นไหม มองเห็นภูเขาลิบลิบลิบนู่นไหม
เห็นแล้ว
นะภูเขาแลบแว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 บอยู่นะ
อืม
ก็ยังเหลือไกลอยู่นะ
ใช่ แน่
แต่
ขับ
กังหันในกังหันลมก็เริ่มเห็นละ
ข้างทาง อืม กังหันลมนี่เราก็เคยมาเที่ยวทีแล้วนะ
แล้วสมัยที่เราไปเที่ยวนั่นกันไงเที่ยวไอ้ เขายายเที่ยงอะแล้วก็ไปแวะเที่ยวมารอบหนึ่งแล้ว
ใช่ เราขับรถอะไร รถกอล์ฟใช่ไหม
ไม่ใช่รถกอล์ฟใช่
รถอะไร
บนสันเขื่อนเราขับรถกอล์ฟเนี่ยพระองค์ใหญ่เห็นไหมที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ ใช่ พระองค์ใหญ่สวยด้วยแหละ เราขับรถกอล์ฟไง ดูวิวข้างทาง
เราเสร็จแล้วก็ไปนอนเขาเยเที่ยง
ใช่ แต่ขับรถกอล์ฟนี่ก็เสียเงินเท่าไหร่นะ
200
200 บาทต่อ
ครึ่งชั่วโมง
คนละ100อ่ะพูดง่ายๆนะ
ครึ่งชั่วโมงได้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงแต่
อืม อืม
เราไปกลับไม่ถึง15 นาที กลับไปถ่ายรูปอะไรกันบนเขื่อนลำตะคองคราวนั้นนะเนาะ
อืม ใช่ใช่
ที่เป็นกังหันลมอุ้ยตอนนี้พระอาทิตย์สวยมากเลย
อืม นี่เราก็ขับมาไกลอยู่แล้วนะเนี่ย ครึ่งทางยังไม่รู้เนี่ย
น่าจะใกล้ถึงที่ลงแล้วนะเขาว่านะ
เหรอ
เพราะว่ามันเข้าเขตของเขื่อนลำตะคองละ
อืม
แต่เราก็ยังมองไม่เห็นเพื่อนด้านล่างเลยนะ
<laughs> แล้วว่า
ตอนนี้ก็เป็นทางลาดธรรมดานี่แหละ
อืม
แต่ยังไม่ได้ขึ้นบนสะพานอีกสักพักน่าจะเป็นบนสะพานนะ
ใช่
เดี๋ยวเราต้องดูว่ามีบนตรงไหนที่เขาทำสะพานเนาะ
อืม ใช่ใช่ เห็นเขาว่ามี
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมกังหันลมเห็นไหมเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆแล้ว
อืม อ่า เนี่ยถ้าเพื่อนๆผ่านมานะ แวะไปดูกังหันลมได้เลยนะ
ไม่แต่เราขึ้นมอเตอร์เวย์เราแวะไม่ได้นะไม่มีทางแวะนะ
สวยนะ ใช่ ถ้าขึ้นมอเตอร์เวย์ไม่ได้
เราต้องวิ่งข้างล่างเราต้องวิ่งข้างล่าง
อืม
วิ่งถนนมิตรภาพ
ใช่
เพราะตรงนี้ไม่มีทางออกเลยวิ่งยาวๆเลยลงอีกทีก็นู่น
เนี่ยน้อยกังหัน
ปากช่อง
ถึงที่ลงได้เลย
ใช่ถึงที่เลยแล้วก็เลยนี่ไปด้วยนะเลยเขื่อนลำตะคองไปด้วยนะ
<laughs> อ่า แล้วเขาบอกแล้วไงวิ่งยาวยาวยาวไม่มีที่แวะหรอกแต่มีอยู่ที่จุดพักรถอยู่นะ มีไหมี
ม
อืม
ข้างหน้าเป็นอะไรนะ มองเห็นไหมมองเห็
ข้างหน้าเป็นอุโมงค์มั้ง
นฝั่งตรงข้ามเป็นอุโมงค์เนาะฝั่งเราเป็นอุโมง่ค์เอ๊ะทำไมเขาทำอุโมงค์อ๋อนี่
ใช
เราวิ่งขึ้นมาบนสะพานโดยไม่รู้ตัวนะเนี่ย
ใช่ แล้วเขามีอุโมงค์ลอดสะพานลอดใต้สะพานด้วยนี่ไง
ใช่ ทำที่สูงที่กั้นไว้ไงโอ้นี่เข้าแล้ว
อันนี้จะมีที่กั้นก่อน แล้วจะมีอุโมงค์อยู่ข้างหน้าเห็นเขาบอกนะ
นั่นคือทางขากลับจากกรุงเทพไงไอ้นี่ขาเข้าจากทางโคราชมา
ใช่ ใช่ เห็นเขาบอกมีอุโมงค์นะเดี๋ยวเราก็ดูแล้วกันว่ามีหรือเปล่า
อ๋อเขาไม่ได้ทำตรงกันเนาะก็ทำสลับกัน
อืม
นี่ตรงนี้ก็เป็นทางที่เป็นอุโมงค์เจอแล้ว
นี่เห็นเปล่าเราเข้าอุโมงค์แล้วเห็นไหม นี่อุโมงค์ค่ะ
ที่เขาทำอุโมงค์เนี่ยเพราะอะไรป่ะ
เพราะอะไร
เขากลัวเกิดอุบัติเหตุแล้วมันจะได้ไป โดนกำแพงได้ไม่ร่วงไปข้างล่างไงเพราะสะพานมันสูง
เออ
อุโมงค์ก็ยาวอยู่ยาวเหมือนกันนะสวยงามมาก
เออก็ดีนะ เขาก็ทำแบบ เรียบร้อยอ่ะ
เป็นครั้งแรกที่ขึ้นก็ตื่นเต้นนะ
อืม
ขึ้นวิวดูวิวข้างบนนี้สวยสวย
ใช่
ยอมรับ
สวยทั้งสองข้างทาง
นะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
อ่า ออกมาแล้วจ้า เห็นไหมล่ะ
นี่ตรงนี้ก็เป็นเขื่อนลำตะคองละ
นี่ อืม
ด้านขวามือเรานะ
อืม
แต่ดูลำตะคองนี่จะแห้งแล้งไปนิดนึง
ใช่
น้ำน้อย
น้ำน้อย
ตอนนี้ก็พอมองเห็นถนนเราตอนนี้เราวิ่งอยู่บนถนนมิตรภาพแล้ว
อืม
มองเห็นถนนมิตรภาพแล้วเราอยู่บนเหนือมิตรภาพแล้ว
อืม
นี่ก็ลอง นี่บนเขื่อนลำตะคองก็สวยนะถนนตรงเนี้ยคือว่าเราไม่รู้จะไปจบตรงไหน
อืม ฮัลโหล
พูดโทรศัพท์จะถ่ายทำไม เราก็ฟังเพลง
จ้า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 
สวยไหมล่ะเขื่อนลำตะคองอ่ะ
สวย
เห็นวิวใช่ไหม
ใช่เห็นวิวเลยสวยมาก
เนี่ยบนภูเขา แต่ข้างล่างเรามันน่าจะเป็นมิตรภาพ
ใช่ อันเนี้ยสวย วิวอย่างสวยเลยอ่ะ อืม ถ้าคนแบบว่าผ่านมาแถวนี้แวะมาได้เนาะพี่เปียกเนาะ
ได้ ก็คือ นี่เป็นไอ้มอเตอร์เวย์ไง
อืม
ทางด่วนแต่เราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะก็ดูวิวข้างทางไปแล้วกัน
ใช่ ใช่
ความสวยงามความสวยงามไป
อืม สวยนี่ไงลำตะคอง เขื่อนลำตะคองใช่ไหมพี่เปียก
ใช่
อืม เนี่ย
ดูข้างหน้าทางเลี้ยว
โอ้โห
วิบ
ดูวิวดิ หมอกลงหมดเลยอะ
หมอกหรือควัน
ควันมั้งว่ะ ยังสวยยังสวย อืมวิวเขา
เนี่ยฝั่งนู้นก็คือถนนมิตรภาพด้านล่างแต่เราอยู่ด้านบน
ใช่ กังหัน
ฝั่งนี้เราเวียน
นี่ ดูดูดูมันหมอกหรือมันควันก็ไม่รู้นะพี่เปียกเนาะ
ควันน่าเป็นความคิดอ่ะ
เหรอ
ให้ดูน้ำเราตะคองแห้งนะแทบไม่มีน้ำเลย
แห้งแห้งอืม แล้วก็หมอกแบบมันเหมือนหมอกอ่ะไม่รู้เป็นหมอกหรือเป็นฟัน
ควันพิษ
เออว่ะ
เพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งอาจจะชาวบ้านเผาหญ้าเผาป่าหรือเกิดไฟป่าหรือเปล่า
เออ ใช่เราก็ไม่รู้ เพราะเราอยู่ข้างบน นี่คืออะไรนะสะพานอะไรนะ
มอเตอร์เวย์ M6
อ๋อ
โคราช นครราชสีมาถึง สระบุรี
เหรอ
แต่ช่วงนี้ไม่รู้ว่าทำไปถึงไหนนะเราก็ลองขึ้นดูเนี่ยครั้งแรกเหมือนกันดูว่าจะไปลงที่ไหน
อืม ได้ ครั้งแรก แต่ไม่รู้จะไปลงที่ไหน แล้วก็ตามไปดูแล้วกัน ทิวเขา ข้างทาง อยากให้ดู อยากให้ดู สวย เนี่ยเห็นไหมข้างทางสวยจริงๆ วิวหลักล้าน
เลยก็กินเรายังไง
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยกดไลค์กดแชร์ครอบครัวแม่ออ พ่อเปี๊ยกด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ